ครับ มาเลาะทุ่งไฮ่ทุ่งนานะครับ กับพ่อลูกสองแสบนะครับผม พุ้นนะครับ ไฮ่นามีน้ำขังมีหยังแล้ว แต่ว่ากล้ายังบ่ใหญ่ ยังบ่ได้ดำครับผม พี่น้อง ยามเช้าพระอาทิตย์ส่องแสงสาดส่องลงต้นไม้ สวยงามทีเดียวครับ มาให้อาหารปลาครับผม มาสะดุดครับพี่น้อง หลังจากมาเบิ่งพริกผมก็เต็มต้นแล้วครับ งาม เป็นหมากครับ เป็นต้นนะครับ แล้วมาสะดุดอีกก็เจอดอกเงาะป่าครับ บ่เคยเห็นจักเทื่อครับผมพี่น้อง งามบ่พี่น้อง ดอกเงาะป่าครับ เนี่ย ผมก็ไม่เคยเห็นนะ เคยเห็นแต่หมากมัน คือหมากเงาะนี่ นี่ครับ เป็นขนๆ แบบนี้ โอ้ มาเจอดอกมันครั้งแรกเลย งามขนาด ผมเอาแต่ยอดมันครับไปกินครับ ไปนึ่งกิน ไปเผาไฟกินเนาะ มาเจอดอกมันบัดนี้ พุ้นน่ะ บ่เคยเห็นจักเทื่อ ปานดอกมะลิพี่น้อง เกสรงามๆ ไหม เกสร เกสรสวยมากเลย อื้อหือ สุดยอดครับพี่น้อง เกสรคนก็งามเลย บักถั่วฝักยาวผม ถั่วผมน้ำท่วมซะแล้ว ฮากสิบ่เปื่อยบ่เนาะบัดนี้เนาะ น้ำดันตัวสูงขึ้นมาเลยนะครับ มันซึมมานะครับ จากไฮ่นาเนาะ ฝนตกนะ ถั่วผมต้นเป็นเครือเลยครับผม น้ำคือท่วมเนาะ ตอนยามแล้งพอได้ดูดออกน้ำ ยามนี้ท่วม ปลาก็เลยไปอยู่นำหญ้านำหยัง แล้วมีอาหารกินแล้ว บ่ค่อยกินอาหาร ขึ้นกินอาหาร แต่ก็มีขึ้นกินอยู่ดอกนะครับ ขึ้นกินอยู่ ปลาตะเพียนยังพันใหญ่ครับ ปลาใน 200 ตัวบ่เห็นเลย เห็นแต่ปลาตะเพียน ที่เหลือ ปลานิล 200 ตัวคือกันครับ เงียบกริบ แต่ว่าถืกปลาดุกกินบ่ ปลานิลหมันส่ำนะครับ เอามันตัวเร็วเขาว่า เป็นปลานิลหมัน บ่เห็น มันซ่า มันซ่าเลยโดนพวกปลาดุกปลาบึกกิน ถ้าปลาตะเพียนนี่มันเร็ว กินมันบ่ทัน มันหลดหลอด ปลาพุ้นน่ะอยู่กลางน้ำพุ้นก็มีครับดอก แต่บ้านเอิ้นผักบ่วงบ่ เงาะป่า เขาว่า กินได้ครับ กินได้ พู้นปลาดุกใหญ่บุบเลยทั้งหมด ปลาดุกใหญ่ เดี๋ยวต้องหว่านอาหารให้มัน <coughs> ไปเก่ง โอ้ย มันบ่ได้อ้อม ไปซะเนาะ อย่ามันหนีครับผม กล้วยหอมจอมประหยัด <coughs> แต่ว่าอาหารจุดนี้ก่อน เวียนปลาดุกขึ้น มีน้ำขึ้นแฮงขนาดเลย โคกหนองนาผมปกติมันต้องเห็นขอบดินครับ คักแต่กล้วยหอมนี่แหละ ใหญ่แล้วรอดแล้วบาดนี้ ก่อนหน้านี้ละคิงนิ่งอยู่ต้นน้อยๆ ไหม ซื้อมาต้นน้อยๆ 50 บาท อันนั้นกล้วยน้ำว้าครับ กล้วยน้ำว้านี่ขุดเอาครับ ขุดเอาอยู่ตรงนั้น ขุดมาปลูก ใหญ่แล้ว ติดแล้ว ได้การ พอดีเพิ่นขุดขี้ดินจากคลองโคกหนองนาขึ้นไปถมคันนาไว้ เลยเอากล้วยมาปลูกใส่ ทนครับ รุ่นนี้ทน แต่ว่าหมากก็บ่ใหญ่ปานใดดอก มันพันธุ์บ่ดีนะ มันดนแล้ว มันหักได้อรรถรสในเรื่องความเป็นกล้วยธรรมชาติ เพราะผมปลูกอยู่หน้าบ้านเป็นหมากแล้วครับ หมากบ่ใหญ่แต่เครือใหญ่อยู่ไหม <laughs> พริกอันนี้ หลังบ้านครับ บ้านก็ออกแนวยุโรปจักหน่อย <laughs> มักแบบนี้ครับ แต่ว่าอยู่กลางทุ่งนาครับผมพี่น้อง เดี๋ยวพอหน้าข้าวเขียวขึ้นก็สิงามครับ ก็มีป่าข้าวอ้อมเฮือนอยู่ อิ่มแล้วปลาผม อาหารบ่เบิดแล้ว เหลือแล้ว มันบ่อึดแนวกินยามนี้เนาะ ฝนมันตก มันขึ้นไปกินหญ้ากินหยัง พวกปลากินหญ้ากินหยัง เดี๋ยววานอีกอยู่มันสิมาบ่ มันหนีไปแล้ว ไปตามคลองตามนั้นแหละ เงียบกริบ ก็มากินอยู่คือเก่า ครับผม กำลังมา กำลังมา โอเคนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ในเด้อครับ ยังได้ผู้ติดตามนิดเดียวครับ ช่องพ่อลูกสองแสบ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ